สวัสดีค่ะพบกับรายการ
บอสไม่อยู่หนูเล่นเกมค่ะ รายการเกมที่สนุกได้โดยไม่ต้องมีบอส
เย้
จะไม่มีใครงอนเลยใช่ไหมครับ
อาจจะหนีกลับบ้านไปเล่นเกมคนเดียว
ถึงว่า เอ
อุ้ย
โอ้
อ
ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตัดใช้
ใช่
วันนี้
วันนี้
ทำไม
เราจะเล่นเกมอะไร
ชื่อเกมว่า Think about that
เออเอาใหม่เอาใหม่
พูดกับกล้องด้วย
Think about that
เออ
เออไม่ได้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 
โอ้ ย
เอาใหม่ไอ้
พูดเองเลยพูดเอง
ทำไมถึงมีเกมนี้เกิดขึ้น
มันก็คือโดมคือ search
อืม
ชื่ออาหารในร้านแอปพลิเคชันหนึ่ง
อืม
เราจะไม่พูดชื่อแอปแต่ถ้าแอปเข้าเราเราจะพูดให้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
อย่างเช่นว่า
คือต้นด้วยรอแล้วก็ลงท้ายด้วยมอ
ใช่ครับ
เออ
อยู่ดีโดมก็ทายขึ้นมาว่าชื่อร้านแบบนี้พี่คิดว่าขายอะไรกัน
ใช
เออ่
บางชื่อร้านมันแบบประหลาดแบบว่ามัน contrast
ใช่ มันไม่ได้เข้ากันอ่ะ
เออ
แล้วแล้วเล่นกันยังไงอ่ะ
step แรกคือบอกชื่อแล้ว step ที่สองคือจะบอกมีคำใบ้เพิ่มสถานที่ขายและเวลาเปิดปิดของร้าน
อ๋ออันนี้สำคัญนะ
อ่า
step สุดท้ายคือจะมีการให้ดูป้ายร้านเป็นภาพเลย
อืม ภาพ ว้าว
แต่สำหรับพี่พี่มั่นใจเพราะว่าพี่เนี่ยกดสั่งตลอด
เหมือนเกมที่แล้วเลย
อ่า
กดสั่งตลอดเพราะว่าพี่ก็ต้องเห็นว่าแต่ละชื่อมันคืออะไรคือที่น้องๆคิดมาถ้าน้องสามารถเอาเจริญชัยไก่ตอนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราได้พี่คิดว่าพี่ทำได้
อืม อืม
อุ๊ยแต่
อืม
ดม
ยากยากกับสาย
ดมเป็นไง
จำได้เหมือนกันเพราะว่าเราเคยทำประชาชื่นร้านโปรดเราก็ไปเจาะไปต้องไปถ่าย food insert อะไรเงี้ยตามที่ต่างๆมั่นใจว่าต้องเคยผ่านตาบ้างแหละ
ผ่านมาแล้วร้อยแปด
ใช่
อืม
โบ๊ทอ่ะ
ผมว่าอันนี้มันเป็นเกมที่ต้องใช้ logic
ว้า
อืม
อ๋อศาสตราจารย์
ว
มันต้องคิดมันต้องคิดวิเคราะห์จากแบบว่า history อะไรต่างๆหลายๆอย่างแล้วเราคิดว่า
ขอไว้บอร์ดนะขอไว้บอร์ด
เราได้เราได้เราเซียน
ไม่เน้นเข้ารอบค่ะเน้นเข้ารวม
อ่ะงั้นเริ่มเลยไหม
โอเคร้านแรก
เริ่มร้านแรก
เจ๊โหน่ง
เจโน
การขึ้นว่าเจเนี่ยมันคือร้านอาหารแน่
อาหาร
ใช่เรา
เราขายร้านอาหารอยู่
เราถ่ายร้านอาหารอยู่
ใช่เราถ่ายร้านอาหารอยู่แล้ว
ๆอ๋อ
อันนี้ง่ายเจ๊คือจีนเรา category เลยว่ามันเป็นอาหารจีนแน่
พี่คิดว่าอาหารตามสั่ง
อืม
อืมหรือโหนกหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ไข่ยำมีสิทธิ์เจ๊มีความตัวแม่
อืม
อ่า
ๆอ๋อ
คำว่าเจ๊อะส่วนใหญ่ต้องเป็นร้านใหญ่ๆมีลูกน้องเยอะๆเพราะไม่งั้นถึงต้องเรียกว่าเจ๊ไง
เดาเลยเราคิดว่าข้าวต้มกุ้ยจีนบวกกับลูกน้องเยอะนี่เดานะรอบแรกนะ
หนูโยนโยนก่อนว่าเป็น feel แบบยำส้มตำ
พี่ว่าอาหารตามสั่ง
เจ๊โหน
คำถามแรก
ซีฟู้ด
เฮ้ย
เอ้ย
เออเอ้ยทำไม
เอ้ยน่าสนใจ
เออเป็นไปได้
มีทั้งหมดสองสาขาค่ะ มีอยู่ที่พระรามสองกับกัลปพฤกษ์อ่า
กะละปะพึกคือ
เวลาเปิดปิดเนี่ย เปิดสิบโมงปิดสองทุ่มครึ่ง
ถ้าภูมิศาสตร์คือการพฤกษ์ความสองคือกรุงเทพรอบนอกตัดเรื่องพวกแบบอาหารเมืองทิ้งไปเลยแบบอาหารแบบเอา urban พวกกับ
ตรงเนี้ยไม่มีใครประมาณไปที่หลุมเลย
ถ้าสมมติว่าบอกว่าเป็นรอบนอกอะอะไรที่กินง่ายก็จะเป็น feel แบบว่าส้มตำยำ
ก็ยังมั่นใจ
คนกินส้มตำสิบโมงเหรอ
ซุปหน่อไม้
เออแต่สิบโมง
เออ
ซุปหน่อไม้
ไม่น่าขายส้มตำสิบโมง
เออ
สิบโมงขาย
อาหารตามสั่งเป็นไปได้ตอนเนี้ยอาหารตาม
ส้มตำขายแล้ว
อาหารตามสั่ง
สั่ง
ส้มตำเฉพาะ
อาหารตามสั่งตัดทิ้งเลยต้องทายง่าย
อืม
รู้แล้ว
ไปอาหารตามสั่งอ่ะใครก็ใครก็ตอบสรุปกูตอบอาหารตามสั่ง
รู้แล้วรู้แล้ว
กำลังคิดถึงแบบเจ๊โหนกข้าวหน้าเป็ด
อ๋อเออเป็นไปได้
แล้วเปิดสิบโมงถึงสองทุ่มก็ดูเป็นเวลาที่เช้าเที่ยงเย็นได้อะมัน
อืม
cover อยู่นะ
เออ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 
โอเคสรุปคิดว่าเป็น
ข้าวหน้าเป็ดแล้วกัน
หรือเราคิดว่าเป็นติ่มซำเพราะว่าติ่มซำกินได้ทั้งวัน
อาหารตามสั่ง
<laughs> ตามสั่งอยู่
ขอเปลี่ยนเป็นเจโนส้มตำครกระเบิดนี่
เอา
<laughs> เอาลอก
เอาเอา
นี่
เอา
ไปต่อ
ไปคำใบ้สุดท้าย
รับสมัครพนักงานเสิร์ฟ
ใช่
แสดง
ก๋วยเตี๋ยวไง
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีคำว่าก๋วยเตี๋ยว
อย่าดูถูกความสายตาไวของแต่ละคนนะ
นี่
ขอโทษนะ
ตรงนี้แต่ละคนน่ะ ถ้าถ้าอันนี้เราเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ปะ
เจโน
เราตอบชื่อให้ถูกเลย
แค่กินอะไรยังงงเลยนะ
ไม่แต่เรารู้แล้วไงอันนี้คือเขาใบ้ไง
เจโหนกบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
เอออะไรอย่างเงี้ย
เจโหนกเย็นตาโฟต้มยำ
อืม
เจ๊โหนกก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยปีสูตรอยุธยาเจ้าเก่า
โอ้โห
เออ
อ่ะปลาโบ๊ท
ต้องถูกสักอันแหละต้องถูกต้องมีคำที่ถูกบ้างแหละ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะไงเจโน่
อ
เอ
เฮ้ย
่า
อเออ
เออ
เออ
ว่ะ
มันมีความจีนอยู่ไง
ว่ะเออดูดี
เออเออเออ
อ่ะ
เฉลย
พี่บอล
เฮ้ย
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 ที่วิเคราะห์มาตั้งแต่รอบแรกไงมีความจีน
เออ ใช่
ติ่มซำมันมีใกล้เคียงกัน
พี่บอยแอบดูปะเนี่ย
ไม่แอบดู
อ้าว
ไม่แอบดู
คำนี้อ่านว่าอะไรก่อน
ห้าถึงหก
จริงห้า
เดี๋ยวนะ
เวลาชา
เวลาชา
อ๋อเวลาชา
เวลาชา ง่ายดิขายชาไง
ชื่อว่าชาเหมือนกัน
โรตีชาชัก
อันนี้มันมีความเป็นไทยๆอ่ะเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เชิงแบบว่า
ใช่
ของหวานเหรอ
คือมันเออมันมาดูเป็นความแบบลายเส้นอ่ะ
ตอน ตอนแรกคิดถึงแบบพวก afternoon tea ที่แบบว่าขายพวกขนมด้วยอะแต่พอเป็นเวลาชาที่เป็นภาษาอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า เรากำลังหลงกลคำว่าชาหรือเปล่าชาเลยคือชื่อคนขาย
ไม่โดมคิดผิดมันหลอกเวลาชาคือลิ้นชาหม่าล่า
เป็นไปได้
เออว่ะและทำไมถึงไม่ใช้ชา
อ๋อ โอ้โหศาสตราจารย์เขาคิด
พี่โบ๊ทคือหม่าล่า
หม่าล่า
พี่ฟิล์มคิดว่าเป็นอะไรคะ
ชา
อาชา
ได้พี่ฟิล์มคิดว่าเป็นคาเฟ่
อ่าสายสายคิดเป็นโทนขนมหวานกันแบบเป็นโรตีชาชักอะไรอย่างเงี้ย
อ่
โอ
อ่า
าโอเคโอเค
้
เวลาชา
อันนี้แหละ
คำใบ้ถัดไปนะคะ
เออบาย
เวลา
สถานที่อยู่ บี ที เอส อารีเปิด สิบโมงถึงสามทุ่ม มีสองสาขา อีกที่อยู่ บี ที เอส สนามเป้า
อ่ะก็คาเฟ่อยู่ดีด้วย location ที่เขาไปอยู่คืออยู่ติด บี ที เอส ก็คือต้องเน้นการเดินทางง่าย
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นแบบคาเฟ่เหมือนกัน
อืมยังคง
ไม่ไม่ไม่ผมวิเคราะห์จาก location ต้องเปลี่ยนแล้วคิดว่าเวลาชาด้วยใช้ภาษาอย่างเงี้ยเราคิดว่าเป็นขายขนมไทย
โอ้
ทองหยิบทองหยอด
เออ
อืม
ที่ทำให้ modern ขึ้นเดารอบสอง
ไป ไปต่อ
ดูคำตอบกันดีกว่า
หนูยังคงว่าเป็นขนมไทยอะ
อืมเป็นราชากะเพราแซ่บ
<laughs> ทำไมนะเดี๋ยว
เป็นคนนั้นเลยเหรอ
ก็คือคิดเหมือนพี่โบ๊ทไงตอนในตอนแรกแล้วเราก็ยัง
ลิ้นชา
อ๋อแบบมาล่าอะไรอ่ะ
ฝังใจกับความแบบอันนั้นอยู่
อ๋อมันเป็นไปได้
อ๋อ
มันเป็นไปได้
โหเลี้ยวตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ของพี่เป็นเหมือนคาเฟ่พี่คิดถึงคาเฟ่อย่างเดียว
หน้าร้านนะคะ นี่
นี่กะเพราแซ่บแน่นอนแต่ว่าโลโก้มันมีความเป็นกึ่งนาฬิกากึ่งจานกึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
รู้แล้วมันมันมีกลิ่นอายของแบบฟอนต์กับโลโก้ของร้านอ่ะมันมีกลิ่นอายของความฝรั่งเศสผสม
อืม
ฉะนั้นมันอาจจะขายพวกแบบ อาหารฝรั่งเศส
เวลาชาฟองดู
เฮ้ย
อ่ะ
ชา
คำตอบ พี่โดมคิดว่า
ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นร้านอาหารน่ะ มันต้องเป็นอาหารเป็นหลักอะดูจากโลโก้ดูจากอะไรอย่างเงี้ย
เวลาชา
อืม
อ่ะใส่ตอบก่อนแล้วกันคิดไม่ออกข้าวซอยรู้สึกว่าแถวนั้นดูมีร้านข้าวซอยหลายๆร้านอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหนึ่งในในร้านตรงนั้นด้วย
อ่ะ เดาว่าสปาเกตตี้
พี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มครับ
พี่ยังคงร้านขายกาแฟศาสตราจารย์
ตัวตึงของเรา
ครั้งที่แล้วเมื่อกี้ร้านมีเขาตอบคนสุดท้ายแล้วเขาก็ถูกนะ
เขาเขาตอบถูกนะ
ใช่
ไม่ยากเลยอ่ะด้วยความอย่างที่บอกมันเป็นฝรั่งเศสนิดนึงมันต้องแบบครัวซองเป็น signature ของร้าน
อ่
เอ
เขา
า
อ
ครัวซอง
ไม่คิดไม่ได้
เออว่ะ
เฉลยนะคะ
ได้
ขนม
ฮันนี่
ฮานี่โท
ไทยชากาแฟ
ส
ใช่พี่ฟิล์มใกล้เคียงสุดนะ
ซึ่งรอบแรกเราไปในทางเดียวกันกันเกือบหมด
ใช่
ใช่
นะ
ขนมไทย
นี่ไง
ต่อไป
ร้านที่สาม
เฮงชุนเสง
ก๋วยเตี๋ยวปลา
ภัตตาคาร
เออภัตตาคารมีสิทธิ์นะ
มัน มีความ feel แบบเป็ดย่าง
อาหารเหลาเงี้ยเหรออาหารแบบจีนเหลา
เอ
เออ
เหลา
อ
เฮงชุนเสง
ศาสตราจารย์โบ๊ทมา
เราฉีก
ไม่คิดอยู่ว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวปลาอันอันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวปลา เออ
ในในมุม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ไม่ ตัดความเป็นไปได้อยู่ไงข้อแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวแขกไปแล้วใกล้เคียงกัน
โอ้วิเคราะห์ไป
ในมุมเกมในมุมเกม
เอ อ
แต่หนูหนูเป็นนั่นแหละเป็ดย่าง
พัด
ก๋วยเตี๋ยวปลา
เตี๋ยวปลา
ยืนยันคำตอบ
แบบแรกที่เข้ามาตอนนี้คือทองม้วน
กดปุ่ม
โอ้
อืมอืม
ทำไมมันคิดหลายตลบจังวะ
พี่โบ๊ท
เราคิดว่าเจ้าของร้านน่าจะแบบครีเอทีฟอะ ขายทองม้วน
อืม
ดูละ
เราเคลียร์เองหรือเปล่า
บัวลอยน้ำขิง
อ๋อเพราะเราเชื่อเขา
อ่า
โอเค
เปิดอยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลการท่าเรือคลองเตย
อ่า
ของเต ย
ใช่เวลาเปิดปิดเปิดเก้าโมง
เก้า
รู้แล้ว
ถึงสองทุ่ม
ขอเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวปลาเป็นเฮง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 
เฮงเฮงอะไรอะ
เฮง
เฮงชุนเสงสุกี้โบราณนี่อย่าลอกนะ
ว้า
ไม่มีใครลอกหนู
ไม่มีใครคิดเลย
หนูยังรู้สึกว่ามันยังมีความเป็นเป็ดย่างอยู่
ข้าวขาหมูหรือเปล่าวะ
เออเป็นไปได้นะ
คิดออกแล้ว
ขาหมูตอกซุง
น่าเป็นขนมจีน
อืม
เมื่อกี้เราตอบอะไรไปนะ
ทองม้วน
น่าใช่อ่ะไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ขนมจีน
ขอดูขอดูภาพหน้าร้านค่ะ อุ้ยเหมือนหนูเคยไปกินร้านนี้เลยอ่ะเขากำลังตักน้ำซุป
เป็นไปได้เป็ด
คนเยอะ
ข้าวมันไก่
เป็ดเป็นไป
อืม
ทำไมข้าวมันไก่ครับ
ไม่รู้อ่ะพี่รู้สึกว่ามันต้องเป็นอาหารจานเดียวอ่ะ
แต่เขาได้
อืม
user of วงในด้วยเห็นไปเล็กอยู่
อืม
อืม
เอ้ย
ถ้าข้าวมันไก่มันต้องดัง
ก็อาจจะดัง
อันนี้อาจจะเป็นร้านดังนะเราไม่รู้
เอาเหรอเราไม่รู้เหรอ
แต่เราไม่รู้ก็ได้
ไม่รู้แล้วแหละ
หนูได้แล้ว
พี่ก็ได้แล้ว
โดนก็ได้ละ
อืม
พี่ตอบก่อนเพราะพี่กลัวโดนแย่ง ข้าวขาหมู
อืม
ว้าว
กลับไปที่เดิม
หนูตอบหนูตอบพี่ยังไม่ตอบหนูตอบแล้วหมูแดงหมูกรอบ
โอเค
ตอนแรกอ่ะคิดว่ามันเป็นแบบต้มเลือดหมู
เออ
เออ
เชื่อความรู้สึกตัวเองไป
ต้มเลือดหมู
ไป
โอเค
เดี๋ยวโดมละ
เฮงชุนเสง
เราชนะเรา
ข้าวราดแกง
เดี๋ยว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 
ฮะเป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
ข้าวตอนท้าย
ไป
เออ
เฉลย
เลยคือ ดูออกไหม
ไม่ออก
ข้าวขาหมูเหรอ
เกาเหลา
ไข่เกาเหลาอย่างเดียวเหรอ
ขายเกาเหลาหม้อไฟอย่างเดียว
ว้าว
ว้าว
งั้นคนที่ใกล้เคียงก็คือพี่โบ๊ท
ก็คือพี่โบ๊ท
โอ้
ต่อไป ซาวลาง
ซาวลาว
ซาว
ไม่แต่ซาวนอนหนูกะลันอันนี้น่าจะเป็นซาวแบบเสียงเปล่า
แต่ว่าลาวนี่ก็น่าจะมีความแบบอาตรงตัวหรือเปล่า
พี่ว่าเป็นน้ำตกส้มตำอะไรเงี้ยเป็นเป็นแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ว่า
น้ำตกคอหมูย่าง
พี่พูดก่อน
หนูแค่ support เข้าไป
อ๋อเออโอเคโอเคโอเคเป็นอาหาร
ซุปหน่อไม้
คิดว่าเป็นข้าวผัดปู
เออทำไมอ่ะ
มันแบบเสียงกระทะไง
อ่า
แบบซาวเสียงดังไงเรายังติดคำว่าเสียงดังก็ต้องว่าฟู่ตุ้งตุ้งอย่างเงี้ยซาวลาว
อ๋อ
แต่พอเขาใช้ภาษาไทยอ่ะเขาก็ต้องน่าจะสื่อสารเกี่ยวกับคำว่าเราที่มันแบบไม่ได้ไม่น่าจะแบบ
ใช่ ซาวที่แบบประเทศลา
พลิกโผอะไรเงี้ยเออแบบอาหาร
วอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จริง
อะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
คิดออกแค่สเต็กอ่ะ
อ่า
อ่า
Location คืออยู่ บี ที เอส อารี
เอาอาลีอีก
เอาเอาอีกแล้ว
อ่าอีกแล้วเปิด
แล้ว
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
พี่ยังคงมั่นใจละลาบน้ำตกส้มตำอะไร
สาย
อืมมาทำอาหารอีสานนะเป็นไปได้
เฉยๆแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุน
ร้านขายไก่ย่าง
เออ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 
อืม
ย่าง
มามีขอรูปสุดท้ายด้วย
อ่ะลูก
จ้ะ โอ
อือหือกระติบข้าวเหนียวมาเลย
้
แน่เป็นไง
อู้แต่ตรงนี้มันมีหม้อนะจิ้มจุ่ม
รู้ละ
จิ้มหมูกระทะจิ้ม
จิ้มจุ่ม
รู้ละ
จุ่มจิ้ม
แหละ
ง่ายเลย
จุ่มอ่ะ
ดูจากฟอนต์แล้วอะแล้วก็สีของการใช้ฟอนต์เนี้ยมันน่าจะเป็นแบบ ติ่มซำไอ้ที่เห็นไม่ใช่กระติบข้าวเหนียวมันคือที่นึ่งติ่มซำ
ว้าวเออ
อ๋อเออว่ะ
อ่ะ
ลาน้ำชา
อืม
กานี่คือการน้ำชา
โอเค
ไปสาม
สาวลาวหมูกระทะ
โอเค
ร้านนี้คือร้านอาหารอีสานค่ะ
พี่ฟีน เฮ้ยไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้เหมือนกัน บุญเอก
บุญเอก
บุญเอก ชื่อคน
บุญเอกเป็นชื่อคนที่แบบว่าสมัยก่อนหมายความว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเพราะว่าคนสมัยใหม่ไม่ค่อยไม่น่าจะไม่ค่อยมีคน
อ่าแบบ เจนแบบ บรรพบุรุษ
เป็นเออเป็นบรรพบุรุษ
ใช่ แสดงว่าร้านเนี้ยเปิดมานาน
กำลังคิดถึงว่าแบบแม่บุญล้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แม่
แม่
หม้อ
บุญรอ
บุญเอ
แกง
อ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
กะเพราถาด
โอ
อุ้ยเป็นไป้ได้ขนมจีนพ่อบุญเอก
เออไป
เดาว่าผัดไทยว่ะ
อืม
อ
เออื
ม
Location นะคะอยู่ซอยจันทร์เซนหลุยสาม
อืม
อ่ะ
แถวเซนหลุยเวลาแปดโมง
เวลา
โอ้เปิดเช้าโอ้
ถึงห้าโมง
นี่ ถูกเลยเพราะผัดไทยผัดไทยเส้นจันทร์เคยได้ยินปะ
เออว่ะ
สามารถเป็นอาหารเช้าได้อาหารกลางวันได้อาหาร
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะขายดี หมดเร็ว
เป็ดหมดเร็ว
อืม แหนมเมือง
แหนม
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 เนือง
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 แหนมเมืองคืออะไรวะ
บุญเอกแหนมเนืองเอ
แหนมเนือง อ่า
อ
อ่ะไปดูรูปหน่อย
โหซึ้งมาเลย
ในเนี้ยน่าจะเป็นหม้อต้มพวกมะระ
ใช่เยื่อ
ต้มใ
อ่
ไผ่เยื่อไผ่
ด
เอ
า
อ
ๆข้าวมันไก่อ่ะ อ่ะตอบเลยทุกคนหมดเวลาแล้ว
ตัดก๋วยเตี๋ยวทิ้งเลยเพราะไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะ
บุญเอกข้าวต้มกุ้ย
บุญเอกมันไก่
อ่าข้าวมันไก่
<laughs> เอางั้นเอาบ้างเอาบุญเอกขาหมู
ดูวิเคราะห์ วิเคราะห์จากป้ายอะก็คือถ้ามันยาวไปก็ตัดออกสักอันหนึ่ง
บุญเอกหน้าเป็ดอะตามกันมาเรื่อย
อ่ะ
คำตอบก็คือ
เฉลย อ๋อ
พะโล
อุ้ยห่านพะโล
ห่านพะโล้
ฮัลโหล
้
ซึ่งที่ร้านมีเป็ดพะโล้ด้วย
เอ้ยโอเค
วิเคราะห์ป้ายตั้งนาน
ถือว่า
ๆเชื่อมั่นในเป็ดมาตลอด
แล้วหม้อนั้นคือหม้ออะไรอ่ะ
หรือเราไปถามคุณบุญเอกไหม
ซุปอะไรอย่างงี้ป่ะ
แบบที่พี่พิมพ์บอกหม้อซุป
เออ
อ่า
ว่าเป็นมะระเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เย้ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงคะหิวหรือยัง
อยู่แล้วแล้วถือว่าเกมนี้ใช้ได้นะแบบแต่
หิวมาก
ถือว่า
ว่าต้องวิเคราะห์แบบเร็วนิดนึง
แต่ว่า
ใช้ความคิดไง
พี่โบ๊ทสุดยอด
เท่าพี่ฟิล์มเท่าพี่ฟิล์ม
ก็คือ พี่บัวกับพี่ฟิล์มสองคะแนน
ใช่
ทราย
หนึ่งคะแนน
โดม
ไม่มีคะแนน
เย้
ไม่เป็นไรรอบหน้าเราเอาใหม่แล้วก็ถ้าคุณผู้ดูที่ดูอยู่
ใช่ แบบมีร้านอะไร
เออ
แบบว่าชื่อแปลกๆชื่อแบบว่าพีคๆเป็นเอกลักษณ์
แล้วอยากให้เราวิเคราะห์อยากให้เรารู้แบบ
เอ่อคอมเมนต์มาได้อืมอุ้ยหนูพูดดีอะ
กับเราแบบบุญเอกมันไก่ ชอบอยู่แล้วอันนี้ชอบ
โอเคค่ะพบกันใหม่กับบอสไม่อยู่หนูเล่นเกมรายการที่เล่นเกมสนุกได้โดยไม่ต้องมีบอสค่ะ
ไปบุญเอก
บุญเอกละ
เด็ก